สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูปัญหาของรถ เกียร์ออโต้นะครับรถเกียร์ออโต้หรือว่ารถสายพานนะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ มักจะต้องเจอนะครับเกือบทุกคันนะครับมักจะต้องเจอก็คือกรณีที่ แกนคันสตาร์ทนะครับมันเลื่อนถอยมานะครับ มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับก็คือว่ามันเลื่อนถอยมาด้านในนะครับ พอมันเลื่อนถอยมาแล้วมันก็จะมาโดนกับสาย พัดลมนะครับพัดลมสายพานตัวนี้นะครับพัดลมบินเลยนะครับตัวนี้ ดีว่ามันเป็น รุ่นนี้จะเป็นยางนะครับมันก็เลย เสียหายนิดหน่อยแต่ถ้ามันเป็นเหล็กเนี่ยตัวนี้จะบิดไปเลยนะครับ สาเหตุนะครับเกิดจากตัวนี้นะครับตัวนี้แกนคันสตาร์ทเท้านะครับ แกนคันสตาร์ทเท้าตัวนี้ ปกติมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมมันนะครับก็คือว่า มันบุบเข้าไปนะครับก็คือว่ามัน มุดเข้าไป ซึ่งเกิดจากอาจจะเกิดจาก เราใส่ขาสตาร์ทคันสตาร์ทใหม่หรือว่า กรณีที่ รถล้มหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ครับที่แกนตัวนี้มันมุดเข้าไปนะครับมันก็จะมาดันออกฝั่งนี้นะครับมาดันออกฝั่งนี้ พอดันออกฝั่งนี้แล้วมันก็จะมีผลทำให้ ชุดเฟืองขบ ตัวสตาร์ทเท้าตัวนี้มันยื่นออกมานะครับพอมันยื่นออกมามันก็จะมาเบียดกับชุดนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมาเบียดอยู่กับชุดนี้อีกนะครับมันก็จะเกิดเสียงดังเวลาวิ่งนะครับ มันจะเกิดเสียงดัง นะครับชุดตัวนี้นะครับ เนี่ยมันเวลาที่มันเบียดออกมานะครับมันจะมาขูดกับตัวเนี้ย มันจะทำให้เกิดเสียงดังนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับที่รถเกียร์ออโต้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแกะ ฝาครอบตรงนี้ออกมาแล้วก็ดันแกนเข้าไปนะครับแกนตัวนี้มันจะดันเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าสปริงมันลงไปในร่องของแกนอยู่เราต้อง ถอดออกมาแล้วก็ขยับสปริง คันสตาร์ทให้หลบ ระยะของแกนนะครับแล้วก็ดันเข้าไปมันถึงจะดันได้นะครับถ้าเราดันอย่างนี้มันจะไม่เข้านะครับเพราะว่าสปริงมันล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ แก้ไขกันเลยนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นปัญหาของรถเกียร์ออโต้เลยนะครับก็คือว่า ระบบของมันก็คือแกนตัวนี้มันชอบ หุบเข้าไปแล้วมันก็จะ มีปัญหาในเรื่องของตัวเนี้ยมีปัญหาตัวเนี้ยมันจะไปชนกับเครื่องนะครับ ทำให้เกิดเสียงดังนะครับตัวเนี้ย ส่วนคันนี้ลูกค้าเอาได้ทำการถอดออกไปเลย นะครับลูกค้า ได้ถอดออกไปเลยนะครับเวลาที่เราสตาร์ทก็จะสตาร์ทวืดไม่มีอะไร นะครับ วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือว่าถอดออกไปเลยนะครับก็เป็นวิธีแก้ไขที่ ชั่วคราวได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราจะสตาร์ทเท้ามันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็เลยให้ผมมาแก้ไขให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแกะ ชุดนี้ออกมาแล้วก็มาแก้ไขกันนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สปริงตัวนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับถ้าเราจะใส่ต้องมีคนช่วย2คนนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ ปลายตรงนี้ปกติมันจะล็อกอยู่ตัวล่างใช่ไหมครับมันจะทำให้เราใส่ยากมากนะครับเราต้องทำล็อกใหม่นะครับ ทำล็อกขึ้นมาไว้ข้างบน นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดัดสปริงให้มันงอออกนิดนึงนะครับปลายสปริงให้มันงอออกนิดนึงมันจะได้ไม่เบียดกับแกนตัวนี้นะครับ แล้วมันจะใส่ได้นะครับพอใส่เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวพอเราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะงัดตัวนี้ลงไปในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้เลยใส่ยากมากนะครับ โอเคฝั่งนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กิ๊บล็อกกันนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่กิ๊บล็อกนะครับ มันจะมีตัวกิ๊บล็อกอยู่ก่อนอื่นเราต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นแหวนนะครับ ใส่แหวนรองไว้ก่อนนะครับใส่รองไว้แล้วเราก็ใส่ตัวนี้นะครับกิ๊บล็อก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะหาอะไรมา รองไว้ก่อนนะครับไม่ให้มันหลุด โอเค หาอะไรมารองไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้สวมเข้าไปนะครับ สปริงตัวนี้มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้คน2คน นะครับ อันนี้มันยังไม่ลงในล็อกนะครับเราก็จะดันลงไปนะครับ ดันลงไป โอเคตอนนี้ลงตำแหน่งแล้วนะครับ ลงตำแหน่งล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หยอดน้ำมันสักหน่อยนะครับเพราะว่า ตรงนี้หยอดได้เลยนะครับหยอดน้ำมันหรือว่าจระบีก็ได้นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ มาลองฝั่งนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่กรณีสำคัญนะครับเวลาที่เราใส่ คันสตาร์ทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถอดออกมาแล้วเราอยู่ๆเราถอด อยู่ๆเราก็มาตอกใส่อย่างเงี้ยมันจะทำให้กิ๊บล็อกตัวนี้มันหลุดได้นะครับ ข้อควรระวังเลยนะครับเวลาที่เราจะ ใส่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่า ตัวนี้มันหักหรือว่ามัน เสียหายนะครับได้เรา ให้เราถอดฝาครอบออกมานะครับ ถอดฝาครอบออกมาแล้วเราก็หาอะไรยันไว้ก่อนนะครับ หาอะไรยันไว้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราตอกตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดนะครับ ไม่งั้นนะถ้าเราตอกเข้าไปแล้วมันหลุด ตัวนี้กิ๊บล็อกตัวนี้มันหลุดเนี่ยมันจะทำให้ แกนตัวนี้มัน เฟืองสตาร์ทตัวนี้มันหลุดออกมานะครับเราต้องระวังตัวนี้ด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ซีลกันฝุ่นเข้าไปนะครับ ซีลกันฝุ่นเนี่ยใช้อันเดิมก็ได้นะครับตัวนี้ซีลตัวนี้มันแค่ป้องกันฝุ่นเฉยๆนะครับมันไม่ได้ป้องกันน้ำมันนะครับแค่กันฝุ่นไม่ให้เข้า ใช้ตัวเดิมก็ได้ถ้าเรามีของใหม่เราก็ใช้ของใหม่นะครับ นี่ครับมันแค่กันฝุ่นไม่ให้เข้าเฉยๆนะครับ โอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะดันตัวนี้เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ งัดตัวนี้เข้าไป สปริงตัวนี้มันจะแข็งอยู่นะครับเพื่อน เดี๋ยว หาวิธีงัดก่อน <laughs> แข็งมาก อันนี้ครับตำแหน่งเดิมของมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เมื่อกี้เราใส่ข้างบนไว้เอาไว้รองกรณีที่เรา ใส่เสร็จแล้วแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่คันสตาร์ทกันนะครับคันสตาร์ทเนี่ย ประเด็นสำคัญคือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนคันสตาร์ทอ่ะ แล้วเราตอกอย่างนี้ลงไปเลยอ่ะมันจะทำให้กิ๊บเมื่อกี้หลุดนะครับ เราต้องคอยระวังนะครับ อย่าตอกโดยตรง อย่าตอกโดยตรงนะครับให้หาอะไรมาลองไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาลองเพื่อน ตรงนี้เลยนะครับ เอาตัวนี้มารองตรงนี้ไว้นะครับนี่ครับ รองไว้แบบนี้นะครับเพื่อนไม่ให้มัน หลุดลงไปนะครับ ถ้าหลุดลงไปนี่ ได้รื้อใหม่อีกรอบนะครับ แล้วก็ใส่คาสตาร์ทเลยนะครับ นี่เลยนะครับก็ เป็นอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนใส่สปริงครับใส่ยากนิดนึง นะครับต้องมีคนช่วยนะครับ ปัญหาของคันนี้คือตัวกิ๊บล็อกมันหลุดนั่นแหละครับ อาจจะเกิดจากตอนที่เราใส่ตัวนี้แล้วเราก็ต่อเข้าไปแล้วทีนี้ กิ๊บล็อกเมื่อกี้มันหลุดพอหลุดปุ๊บมันก็จะมีปัญหานะครับ ปัญหาตามมาอีกเพียบเลยนะครับถ้าเกิด กิ๊บล็อกเมื่อกี้หลุดนะครับ โอเคตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเรามาลอง test กันนี่ครับ นี่เลย แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใส่จระบีได้นะครับเพราะว่า มันอยู่คนละส่วนกับสายพานนะครับ แยกส่วนกัน สามารถใส่จระบีได้ นี่นะครับ นี่เป็นชุดเฟืองสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราจะทาจระบีนิดนึง กระเดื่องสตาร์ทนะครับผม วิธีใส่ตัวนี้ก็เราต้องเหยียบก่อนนะครับเหยียบก่อนนะครับแล้วก็ สวมเข้าไปเฉยๆนี่แหละครับ ปกติมันจะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับแหวนมันหายไปไหนไม่รู้นะครับเพราะว่า ลูกค้าได้ถอดออกไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เลย นี่เลยนะครับที่เหลือก็ คือใส่ฝาครอบแล้วก็ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ ฝาครอบถ้าเกิดว่ามันบิดมันเบี้ยวนะครับจากตอนแรกที่ใช้งานนะครับให้เราทำการ ดัดให้มัน อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ถ้ามันบิดมันงอมันเบี้ยวนะครับดัดให้ตรง นะครับนี้ก็มันจะมีน็อตอยู่ 4-5 ตัวนะครับ ใส่ น็อตให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการ เปลี่ยนนะครับหรือว่าประกอบสปริง คันสตาร์ทนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่น็อตเรียบร้อยแล้วเราก็จะประกอบใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับลื่นเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ